การนอนนะคะหลวงตาเป็นการพักไหมคะ
พักที่ไหน การนอนคือพักธาตุ มันเมื่อย ยังไม่ชีฟุ้งซ่านนะบวชใหม่บางคนฟุ้งซ่านแบบพระจะฟุ้งซ่านนะ คิดโน่นคิดไม่หยุดสักทีวิธีการแก้ไขคือเดิน เนี่ย เดินสวดมนต์สงบมั่งไม่สงบมาเดินไปก็เดินมาเดินมาเดินไปเนี่ย เดินยาวเดินเดินไปเดินมามันเมื่อยแล้วแต่นี่ หลายชั่วโมงละ นอนนะก็หลับแล้ว ท่านว่าหลีกจากความฟุ้งซ่านใช้ธาตุมันบีบเอา ใช่ไหม หรือไม่ก็ ยกแบกโน่นแบกนี่ให้มันเมื่อยอ่ะ <laughs> ใช่ไหม คืนนี้จากความฟุ้งซ่านเข้าใจไหม ประมาณนั้นแหละ